ยกระดับว3เป็นว4นะครับในเรื่องของพาราควอตและก็คลอไพริฟอส ซึ่งโทษมันรุนแรงมากคือใครมีครอบครองนะครับก็ปรับเป็นล้านนะครับติดติดคุก10 ปี แต่ด้วยประเด็นที่ปัญหาที่เราเข้ามาวันนี้เราก็พยายามส่งข้อมูลใหม่ไปถึงคณะกรรมการวัตถุอันตรายนะครับ ส่งมาทางไปที่รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของ ทำเนียบแล้วก็ส่งหนังสือมาตามกรมกองต่างๆทุกที่หมดแต่สุดท้ายก็คือว่า ทางคณะกรรมการวัตถุอันตรายเขาก็บอกมาบอกว่า เรื่องนี้จะเข้ามติที่ประชุมได้ก็ต่อเมื่อทางท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้ทำหนังสือนะครับว่าให้ทบทวนการแบนในข้อมูลใหม่จากที่ของสมาคมวิทยาการวิทยาพืชที่นำเสนอนะครับในส่วนของอาสารักษ์แม่กลองก็นำเสนอเข้ามานะครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็จะมีได้รับการความเดือดร้อนในเรื่องของเกษตรกรเนี่ยก็เนื่องจาก ในปัจจุบันเนี่ยพอเราไม่มีสารพาราควอตใช้นะครับร้านขายยาต่างๆก็จะจับกลูโฟซิเนตยัดใส่มือให้เกษตรกร แล้วก็พูดบอกว่าเอาตัวนี้ไปมันเป็นไกลโฟเซตกับพาราควอตบวกกัน อันนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงพี่น้องเกษตรกรเพราะพี่น้องเกษตรกรไม่รู้ครับก็เลยเอาไปฉีดในไร่มันไร่อ้อยไร่ปาล์มต่างๆปรากฏว่ามันสำปะหลังตายแต่หญ้าไม่ตาย นะครับซึ่งผมก็เกิดเกษตรกรก็ถามเข้ามาผมก็เลยทำงานวิจัยทำงานทดสอบซึ่งขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตท่าน อันนี้จะเป็น ข้อมูลที่ผมทำเพิ่มนะครับอันนี้เดี๋ยวเผื่อจะได้คุยกับท่านและท่านได้เปิดดูไปพร้อมๆกับผมนะครับ คือต้องเรียนว่าผมเองเนี่ยทำอ้อยทำมันสำปะหลังนะฮะไม่ได้ทำเฉพาะแค่เป็นอาชีพผมทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆนะสวทช สวพด้วย
ท่านสุการนิดนะฮะ
ครับผม
สื่อมวลชนท่านอยากให้ว่าการได้พูดนิดนึงถ้าอินเสิร์ตภาพแล้วท่านสื่อมวลชนจะได้ออกไป นะครับ ให้กล่าวต้อนรับหน่อยแล้วกัน
ครับการเรียนเชิญ
เรายื่นข้อเสนอเสร็จหมดแล้วทีนี้ก็ให้สื่อมวลชนออก
ครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านสุการแล้วก็พี่น้องเกษตรกร ทั้งหมดนะครับ การที่จะรับฟังปัญหานะครับ เพื่อ อาจจะได้นำเสนอ ไปในจุดที่ มีอำนาจในการดำเนินการแก้ไขนะครับ ซึ่ง ผมเองอยู่ตรงนี้เนี่ยก็มีหน้าที่ต้องรับ ฟังทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงอยู่แล้วนะ แต่ว่าบางเรื่องบางราวเนี่ย มันก็ ไม่ได้อยู่ ในอำนาจการตัดสินใจ 100% โดยตรงของกระทรวงเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมพร้อมที่จะรับฟัง นะแล้วก็จะนำเสนอปัญหาของท่านตามลำดับต่อไปครับ